สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมีตัว หน้าจอครับ จะเป็นหน้าจอของตัว MacBook Air ครับ วันนี้เรามาซ่อมหน้าจอของ macbook Air กันนะครับ ไม่ได้เชิงว่าซ่อมหน้าจอในทั้งหมดนะก็คือว่ามันจะมีส่วนด้านล่างนะครับ ก็คือเหมือนเป็นโลโก้ของ macbook Air นะครับ แถบโลโก้ด้านล่างหน้าจอนะครับ มันแตกนะครับเนี่ย มันจะแตกแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็น อันเก่าของลูกค้านะครับ ที่มันแตกอยู่นะครับ ซึ่งเวลามันแตกเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอยกหัวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอทั้งชุดเลย สามารถเปลี่ยนเป็นหน้าจอเนี่ยสามารถเปลี่ยนแค่แผ่นอันเนี้ยเฉยๆได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน โลโก้กันนะครับ อันนี้ช่างเบสแกะมันออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาอันใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับโอเค เริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแถบโลโก้อันใหม่นะครับ ก็ macbook Air รุ่นนี้ก็จะมีหลายสีนะ มีทั้งสีเงิน สีทอง สีชมพูอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้จะเป็นสีออกสีเงิน สี silver ครับ เราก็มีแถบโลโก้ตามสีของลูกค้านะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ลอกกาวมันออก มันจะมีกาวอยู่นะ เนี่ยครับ ค่อยๆลอกออกมาแบบนี้ครับ ค่อยๆลอกนะมันแตกได้ครับ มันเป็นเหมือนกระจกนะครับ มันเป็นเหมือน พลาสติก ไม่ใช่ มันเป็นกระจกแหละ กระจกที่มันทำสีดำมานะครับ แล้วมันก็แตกได้ ง่ายเหมือนกัน ก็เมื่อลอกเสร็จแล้วก็ค่อยๆมัน <coughs> เอาวางขึ้น วางเข้าไปครับเหยียบจอขึ้นบนนิดนึงจะได้เห็นชัดๆหน่อย ค่อยๆวางไป ประมาณนี้ จัดทรงมานิด แล้วก็กดๆมันหน่อยนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่โฟกัสนะ โฟกัสไหม โฟกัสเลยโอ้ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แถบโลโก้ หน้าจอ macbook Air นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการเปลี่ยนแถบโลโก้ของ macbook Air นะครับ macbook Air หรือว่าจะเป็น macbook Pro รุ่นใหม่ๆ macbook Air รุ่นปี 2018 ขึ้นไป macbook Pro ปี 2016 ขึ้นไป ก็จะมีขอบโลโก้ มีแถบโลโก้เนี่ยอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ช่างเบสขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ